สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตัวจริงเป็นไงฮะ
อะไรครับ
ตัวจริงเป็นไงครับ
ตัวจริงเป็นไง
สวยอยู่ครับ ดูในรูปมันเบลอๆเยอะไปไหนกันต่อครับพี่
<laughs> เดี๋ยวจะไปเซ็นทรัลค่ะ
ไปเซ็นทรัลครับ
มาเที่ยวกี่วันนะ
อ๋อ
มาอยู่ได้สองเดือน
โหลโจ๊ะสวัสดีครับจองเตียวเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงแต่รู้นรกนะครับวันนี้ฮะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ คลิปสถานโลกออนไลน์นะครับเป็นข่าวที่ไม่คิดฮะว่าจะมีบริการแบบนี้เกิดขึ้นฮะเขาบอกว่าเป็นบริการ ดูดนมแบบไดร์ฟทรูนะฮะดูดนมเนี่ยไม่ใช่นมตามหมีหรือว่านมถั่วเหลืองนะฮะ เป็นนมผู้หญิงครับนมสาวนี่เลยฮะ เป็นสาวรอยสักครับที่ดังไปทั่วสำนักข่าวแล้วครับจากรายงานในข่าวเนี่ยบอกว่า เป็นการคืนความสุขให้กับแฟนคลับนะฮะเธอเป็น เน็ตไอดอลหรือยังไงครับเนี่ยเธออาจจะเป็นเซ็กไอดอลก็ได้นะฮะ คืนความสุขให้แฟนคลับครับมาจอดรถนะฮะอยู่ใน สถานที่คล้ายๆปั๊มน้ำมันหรืออะไรเนี่ยฮะในตัวเมือง จังหวัดเชียงใหม่ฮะจากนั้นเนี่ยก็นัดแนะให้แฟนคลับผู้โชคดีนะฮะไม่รู้ว่าสุ่มจากอะไรฮะ แฟนคลับก็มายืนอยู่นะฮะยืนอยู่ริมประตูครับท่าทางเจียมเจียมครับใส่แมส แล้วก็มีการถามไถ่ว่าพี่มาอยู่กี่วันครับแล้วจะไปไหนกันต่อเนี่ยพูดคุยกันพอหอมปากหอมคอนะครับก็ถึงเวลา
เทนทะเทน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 เท
ทำตามสัญญา หญิงสาวถลกนมพรวดนมนี่ค่อนข้างที่จะอวบอัดแล้วก็ใหญ่โตเหมือนกันนะ
น
ไอ้หนุ่มที่ท่าทางเจียมเจียม ทำเป็นถามไถ่เรื่องสุขภาพมาอยู่กี่วันครับอย่างงู้นอย่างนี้ พอถอดแมสออกมาครับเพดานโหว่ครับไม่ใช่ฮะถอดแมสออกมาครับ สายตาม
お前はもう死んでいる。何？
เงินกามามองไว้ที่หัวนมแล้วก็ก้มลงไปดู หลังจากนั้นเนี่ยอีกมือนึงเนี่ย ก็คลึงเต้าข้างๆฮะจวดจาดโดยมีไอ้ผู้ชายที่นั่งอยู่เป็นคนขับเนี่ยฮะนั่งข้างผู้หญิงเห็นเขาว่า เป็นคนสนิทของหญิงสาวนะฮะมันไปทำแบบนี้นะครับให้คนอื่นมันมายืนดูดนมเมียตัวเองเนี่ย ลึกๆแล้วเนี่ย คงไม่ใช่บริการที่ตามข่าวบอกหรอกครับว่าต้องจ่ายเงินดูดเต้าไดทูข้างละห้าสิบเธอน่าจะเป็นเซ็กไอดอลที่ดังอยู่บนแพลตฟอร์มอย่าง Twitter หรือว่า OnlyFans นะฮะ อ่าหลายคนที่ติดตาม เซ็กไอดอลพวกนี้เนี่ยก็จะมี การทำคลิปเชิงๆแบบเขาเรียกว่า Public หรือว่า Outdoor นะฮะเพื่อ กระตุ้นอารมณ์ของแฟนๆนะฮะ ก็เธอก็คืนความสุขแก่แฟนคลับนะฮะ หลายคนเนี่ยไปขับรถตามปั๊มนะฮะหาครับว่ามีรถมาจอดรออยู่ไหมนะอยู่ตรงไหนเผื่อจะไปเข้าคิวขอดูดนมมันไม่มีเลยครับ เขาทำคลิปเนี่ยเพื่อ เพื่อการค้าของเขานะครับทำเป็นธุรกิจนะฮะเผลอๆไอ้หนุ่มที่มายืนเนี่ยก็อาจจะเป็นแฟนคลับจริงๆหรืออาจจะจ้างมาก็ได้ครับโอ้โหมันจะกระช่างโลกมันไปถึงขนาดนี้แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเรื่องของการสร้างรายได้แนวทางใหม่ที่สาวๆหลายคนเลือกเส้นทางของเซ็กไอดอลนะครับมันก็กลายเป็นธุรกิจที่ทำเงินอย่างรวดเร็วหลายคนเนี่ยยอมเปิดเผยร่างกายทุกสัดส่วนเพื่อให้ หนุ่มๆหรือว่าพวกหื่นกามดูผ่านโลกออนไลน์นะครับแล้วก็สร้างเงินให้กับตัวเองนะฮะ ก็วันนี้คงพูดมากไปกว่านี้ไม่ได้เพียงแต่สรุปได้ว่าข่าวนี้เกิดขึ้นที่เชียงใหม่และกำลังดังอยู่นะฮะคลิปก็ไปหาดูเองนะครับไม่ดูไม่ได้จริงๆฮะ เดี๋ยวผิดกฎชุมชน YouTube ครับส่วนใครคิดเห็นยังไงใครรู้จัก แม่สาวลายสักคนนี้เขาเป็นเซ็กไอดอลใช่ไหมนะฮะผมได้ยินมาว่าเขาเป็นแนวแนวแมวสวาดเหรออืมก็ไปหาดูเองครับผมไม่ใช่ช่องแจกวาร์ปเป็นช่องข่าวครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกด้วยนะครับนี่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนะครับ